โอเคครับ มาพบกันอีกครั้งกับเกม Harry Potter กับนายจมูกหัก อ่า นี่เป็น part ที่สามแล้วครับ เอ่อ วันนี้เราเล่นอยู่กับไอตัวนางเอกฮะ หน้าตาแม่งโคตรจิ้มลิ้มเลยฮะ ไปเลยครับ เออเรามากับไอ
Never thought I'd be back down here again.
คน ชื่อรอนเอาวะ
Whatever's down here, we still have to get the basilisk fang.
โอ้ เหมือนเราอยู่ในท่อน้ำอะไรทักอย่างเลยตอน นี้
Death Eaters, Slytherins, anything but blooming spiders.
และไอ้แว่นแม่งเป็นไหนวะ เป็นนี่อะไรวะ ได้อะไรวะ ได้ double กระดอมาครับ อะไรก็ไม่รู้ฮะ มันคืออะไรก็ไม่รู้ฮะ เวทเหรอวะ เอ้ยไปทางไหนวะเพื่อน กู หลงทางวะ
Keep them back with Protego!
อุ้ยเชี่ย ตกใจแม่ง ตรงนี้เหรอวะ นี่ทางเดิมป่ะไม่รู้ฮะ น่าจะทางเดิม แล้วไงอ่ะ อ๋อตรงนั้นเหรอวะ น่าใช่
Don't go too far into the dark.
เอ้าแม่งเลยทางตัน
Typical.
มันต้องตาม แสงนี่เหรอวะเนี่ย
I'll open this door, watch my back.
แสงนี่คืออะไรก็ไม่รู้ฮะ อ๋อ นั่นไง ไอ้รอนแม่งเปิดประตูให้เราแล้ว โอ้ลายเวทอะ
Can we get moving? It's definitely starting to shift, thank goodness.
ปกติต้องเป็นนางเอกไม่ใช่เหรอวะ
Almost.
แม่โคตรแมนเลยให้ผู้หญิงจัดการแมงมุม
Almost. That's it.
ค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง
That's it. Finally.
เปิดแล้ว
Well done, Ron.
Thanks. I thought it would never open.
The sooner we get a basilisk fang, the better.
ไปทางขวา ค่อยๆไปฮะ
Hermione, don't leave me.
เฮ้ย ของกันแล้ว
Well, it certainly is damp.
มันให้ของเขาเยอะนะด่านนี้ มันคืออะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่เก็บเก็บไว้ก่อนนะ
Spiders!
Honestly, Ron, I can see them.
อุ้ยสามตัว
Use Expulso before we're done for.
มันโดนนัดเดียวก็ตายนะ พูดถึงเนี่ย บอกกว่าพวกมนุษย์อีกฮะ เรียบร้อย แม่งง่ายๆ กล้วยๆ แสดงว่าปลายทางต้องมีบอสแมงมุมใช่ไหมเนี่ย
I really don't want to hang about in here.
นั่นครับ ทางไปต่อฮะ แม่เยี่ยมเลยฮะ เราไปก่อนเลยครับ ปล่อยให้ไอ้รอนตายห่าไปฮะ อย่าไปสนใจแม่ง
Stupefy!
Hermione,
ปัดเหมือนปัดแมง วัน
there's something there.
ปัดแมงวันฮะแมงวัน เยอะ
This door is going to be trickier than the last one.
แสดงว่าไอ้แสงนี่คือแสงแบบนำทางให้เราตามอะฮะ
Just do your best.
งงมาตั้งหลายด่านเพิ่งรู้ แม่มันจ้าเหลือเกินฮะ
I'm amazed I've managed to unlock as much as I have.
เสียง นาคอมมาเลย
Come on, Ron.
Only a little bit longer.
เปิดชักช้าใช่ไหมอุ้ยแม่งลีลายรอน ติดอะไรวะ <laughs> ติดแมงมุมหลัง
It's horrible! Oh, wait. Wait a minute.
เอ้ยลงไปเดี๋ยววะกูจะเข้าวะเนี่ย
That's it.
Thank goodness.
อย่าลีลาว่ะ
Those things are horrible.
ขวาร้ายซ้ายดีครับอ๋อขวามีของ ได้อะไรวะ ได้เพลงแล้ว
Stupefy!
ไว้ฟังก่อนนอนนะเพลงเนี้ย
The chamber's closed.
ไปทางไหน วะ
Let's get this over with.
ทางขวาทางซ้ายไปได้หมดเลยวะ ตามรอนไปเดี๋ยว แม่งเดี๋ยวหลงทาง ต่อไปวะ โคตรวังเวงเลยแม่งจากท่อระบายน้ำกันเป็นยี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอ่อไอแสงนั่นอยู่ไหนวะ แสงนำทางฮะ อ๋อประตูอยู่ตรงนั้นนี่เอง
Don't go too far into the dark.
ให้ไวว่ะแม่ง
Blimey, this one's tough. Same plan?
Okay,
นะครับ แสงนำทางมาแล้ว
just don't take too long.
Oh, thank goodness. There we go.
เรียบร้อยเปิดแล้ว กูไปแล้วโว้ยแม่ง
Ron, why isn't that door closing?
เฮ้ยเข้ามาตัวหนึ่ง
Get them, Hermione!
โอ้โหประตูค้าง เอา ประตูแม่งมีค้างด้วย มันก็ลงมาเร็วๆดิวะ ยิงดักแม่ง โอ้โหแม่งเอ้ยแหกกันมา เอาติดอะไรวะเอาบั๊กเฮีย อุ้ย มีตัวใหญ่ด้วย โอ้โหบอสมาแล้ว
Honestly. Now it decides to close.
เมื่อกี้แม่งเห็นบอสแล้วตัวเบลเลอร์เลย เอ่อไปทางไหนวะเพื่อน ขวาก็ขวา อ๋อตรงนี้นี่เองครับที่มันเจอกับไอ้งูตัวใหญ่ฮะ
Chamber of Secrets. I've never got this far before.
ไอ้ตรง นี้ที่มันมี หนังสือ แล้วมัน
This is where Harry saved Ginny.
นางเอกมันแทงเหรอวะ
And killed the basilisk.
ภาคไหนก็ไม่รู้ฮะ
Hermione? Hermione!
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้โหแม่งขี้บ่นว่ะ <laughs> มึงบ่นตลอดทางเลยแม่ง โคตรรำคาญเลย <laughs> นี่ไงงู อ๋องูกลายเป็นกระดูกไปแล้ว เอา ตัดเฉย มาแล้ว หักเขี้ยวงูมันไหมวะ
Hermione, you do it.
อ๋อไม่ต้องเอาเขี้ยวงูแทงฮะแทงไอฮอคัสอะครับ
Do it, Hermione.
ไอหักไอหัก <laughs> เจ็บปวด เย้ยสึนามิมาแล้ว วิ่งไงวะ
It's no use!
โอ้ย
It's flooding!
แม่งวิ่งก่อนกูเลยไอ้รอนเฮีย โอ้ย ไป ไปทางขวาไปทางซ้ายโอ้ง่ายๆ
Almost there!
โอ้ยแม่งมาตรงกลางเลย เอาเฮีย เอาแม่งติด เอ้ยยาวอ่ะมึงแม่งวิ่งก่อนกูเลย เฮียแม่งดุดปากกูอีก ไอ้หักมันเอาพวกมาตีประสาทแล้ว
Fall inside! Everybody inside!
I can't believe McGonagall wants us to blow up the wooden bridge. I'll cover you from the bridge, Seamus.
เอ้า
Good luck.
เราได้เล่นใครวะเนี่ ย
Be careful, Seamus.
นี่มึงใครวะ
I'll do my best.
เอ่อเราต้องไปที่สภาหรือเปล่าวะ โอ้ไม่เคยเข้ามาเห็นของจริงเลยเนี่ย แม่มันสวยแต่เหลือเกินนะฮอกวอตส์ ไปวะเนี่ยครับสะพานเมื่อกี้
Go and plant the charger, Seamus. Neville will keep watch from the bridge.
เฮ้ยอย่าเกะกะดิวะ กูจะไปเนี่ย
I'll cover you from up here, mate. You better get going.
อ๋อตรงนี้นี่เองฮะ กดแท็บ
I'll cover you from here, Seamus. Keep your head down.
Look out, Seamus!
เราน่าจะต้องไปตรงไอ้หน้าสะพาน นะ
Take cover. I'll see if I can sort them out.
ตรง นี้
Head for that next bit of cover when I say run.
อุ้ยแม่งเอ้าสองทีตายห่าเลย แม่งเฮ้ยมีสายตะไนด้วย ไม่เป็นไรครับเรายังมีรอบสอง ฮะ
Take cover, Seamus!
ไม่จะไม่มีคำว่าผิดพลาดรอบสองแน่นอนนะ
Head for that next bit of cover when I say run.
ไปทางไหนวะ วิ่งปุ๊บนี่ ค่อยๆไปค่อยๆไป อุ้ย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 ใจเย็นให้เคี้ย มันยิงแรงยังวะ เราเริ่มเรียนรู้จากประสบการณ์ครับค่อยๆไปฮะโอ้โหดูมันกาดยิงเข้ามาแม่งเอ้ย ปึ๊บไม่ได้แดกนี่บอกเลยฮะ ต้องทำไงวะ
Move now!
เออกูไปอยู่เนี่ย
Thank goodness, you made it!
วิ่ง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  วิ่ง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  เฮ้ยรอดแล้วเว้ยแม่ง
Expulso!
เฮ้ยปืนกลว่ะโอ้โหของดี เฮ้ยร้องร้องไอ้แก อุ้ยเชี่ยลุม ยิงใส่หน้าแม่ง อะไรวะ เฮ้ย โอ้โห ล้มทั้งยืน ยิงแม่ง เข้าหน้าหน้าแตก โอ้ยผิวผิวเดี๋ยว
There's an army coming. Haven't you heard?
ชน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 มันชนมัน ยิงไข่มันนี่ อย่าตืบพันเลยว่ะมึงอะ ไปต่อแล้ว
There she goes.
อ๋อนี่ครับ
Well done, mate!
One down, a few more to go.
เหมือนวางระเบิดนะ <laughs> วางตีโฟว่ะ ไปวางไหนต่อวะ
It's not looking good up ahead, Seamus.
กดแคบ
Try to stop you. Use Confringo if you need to.
มัน ยิงใส่ ไอ้นี่แหละบาเรียเรา
Okay.
มันให้วางระเบิดสี่ลูก ใครแม่งตะโกนมาวะ
Neville, the shield! It's gone!
อุ้ยแม่งว้ามาเลย โอ้โหยิงใส่หน้า หลบไปวะนี่ชนแม่ง ร้องร้องร้อง ไอ้โลดไอ้โลดอย่ายิงตูดแม่ง ชนนี่ ล้มแต่ยิงต่อ เฮ้ย อย่าโลบังอี ดูแม่งร้อง เฮ้ย เออแล้วเรียบร้อย อันนี้วางระเบิดต่อเลยครับ
Blimey, I didn't think I was going to get to plant this one.
เว็บ
Me too.
มันคือแท่งอะไรก็ไม่รู้
Still,
อะ
it's a good start.
วางวางไว้ครับแต่น่าจะเป็นระเบิดแล้ว เหลืออีกจุดหนึ่งครับจุดสุดท้ายแล้ว เราก็รอดแล้ว นะครับอยู่ตรงนั้นนี่เองอะ
Ah, I knew it was
อย่าอย่า กระเด็น ไอ้โลนนะเอ้าตายดีว่ะ โอ้โหเกิดมาตรงนี้พอดีโดนโล่ อีนี่ ต่างคนต่างเอาโล่บังไว้นี่แน่ กระเด็นซะ แม่งนั่งเตะผ้าด้วย แม่เวทนี้ช่างดีจริงๆ กระเด็น เอาลงมาตรงโล่พอดีแก เอาพลาดเลยแม่ง นี่นี่ อุ้ย ร้องร้อง
All done, Neville.
Good job, Seamus. I knew you could do it.
เรียบร้อยแล้วไงต่อครับ
Ah, it was fine. No problem.
Come on, stop the little beggars.
Look out, Neville! They're coming onto the bridge!
For Fringo.
อุ้ยตาเราแล้ว โอ้โห ยิงทะลุด้วยดีกว่าเวทนี้ ยิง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 
You better help Seamus.
เฮ้ยใครวะ
Stupefy!
หลบไปวะ เอาเข้าไม่ได้ด้วย อันนี้เวทอะไรวะ อ๋อนี่ sniper อันเนี้ย อ๋อนี่เวทแบบยิงแรงๆอุ้ยแม่งเลย ยิงกลับว่ะ กระเด็นกระเด็น นี่ แม่งเวทจาก อาร์ พี จี โอ้โหเตียงกาเลย โอ้ยยิงทีตายสองตัวเลยฮะ ปิ้ว โดนเหรอวะ เรียบร้อย โอ้โหโดนทีแม่งสี่ห้าตัวเลย ลอยลอยที่ โอ้โห ตกสะพานเลย นี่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 กระเด็น ไปยิงว่ะ ล่วง
That should keep them out of Hogwarts!
เรียบร้อยฮะ
Woo! Way to go, Seamus!
สะพานพังแล้ว อะไรวะ นี่คือ Movement Key and Emote หนึ่ง เนี่ยอ๋อ
Expulso!
วิ่ง
Run!
Run, Neville!
บอสเหรอวะ
Run, Neville!
เหมือนอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่งเล่นอะไรกันวะ คือกูตายยังไหมเนี่ย
Expulso!
Neville!
เล่นยังไงอะ
That's it, Neville!
Come on, Neville!
เล่นไงวะ อย่าวะ อย่า
Expulso!
ไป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 
Come on, Neville!
Neville!
Come on!
ต้องห้ามให้มันเข้ามาใกล้ๆครับ ยิงแม่ง
Behind you!
อย่าเข้ามาหากู
That's it, Neville!
อย่ายุ่งกู อย่า
That's it!
อย่าแม่ง อย่า
Run, Neville!
ไปไกลไปไกลไปไกลเรียบร้อย โอ้ยผ่านแล้ว
Well done, Seamus.
Told you I'd bring her down.
เสียงมันกระตุกเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ฮะ ผมหาวิธีแก้แก้ไม่ได้ครับ
The viaduct is under attack!
มันเป็นเฉพาะตอนคัตซีนนะฮะเสียงกระตุก โอ้โหแม่งเอ้ยมียักษ์ด้วย เฮ้ยจะเอาอ่ะ อย่าบอกนะก็ต้องสู้ด้วยเนี่ย ตีเดียวตายห่าเลย โอ้โห จะสู้ไงวะ
It is my duty to protect the school, and I will do so.
นั่นไงกูว่าแล้วด่านบอส อ๋อต้องยิงใส่ตัวมัน ยิงใส่หัวก็ได้ แต่เป้าหมายเป็นเล็งที่ตัวมันนะ เฮ้ยมีเวทนี้นะครับ นี่ยิงแรงๆ เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งว่ะไอ้ ไอ้นี่นี่กระเด็นกระเด็น
Why you ever thought you'd get past me is unfathomable.
แม่งโคตรอึดเลย ยิงเร็วๆดิวะ ไอ้ตะกิวนี้แรงสุดละ นี่นี่ จก จก
Leave this place immediately.
ไปจังหวะนี้แหละ ปิ้ว โอ้โหไอ้โล้นไอ้โล้นอย่า เฮ้ยมันบิเตอร์เกาะกันเวทด้วยแม่ง มาว่ะ นี่นี่นี่อีกนัดเดียวมึงตายแน่ เอาไม่โดนเนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยตายดิวะ ทำไมมันไม่ตายวะ ยิง โอ้โห กระเด็น ไอ้ มันไม่ยอมตายอะมันบั๊กหรืออะไร วะ
I think you had better
มันคำรามตรงนั้นนะ ปืนกลปืนกล ยิงไข่แม่ง เฮ้ยมันรีเลือดมาด้วย โอ้ยอาจารย์จะตายห่าแล้ว อุ้ยอุ้ยขาวดำเลย เรียบร้อยมันตายทีดิวะ ยิงหน้า โอ้ยขาวดำ เฮ้ยกูจะตายแล้ว เลือดมันหมดหลอดแล้วมันไม่ยอมตายอะเพราะอะไรไม่รู้อะ ยูดอิม อ๋อ ใช้ skill นี้
When I said I'd defend Hogwarts, I meant it.
เอาเลือดแม่งกลับมาเต็มอีกแล้ว โหแม่งเอ้ยมีตัวที่สอง
Protego.
มันมีกี่ตัวเนี่ย เฮ้ยมันปาหินมาเฮ้ยหลบไหนอุ้ยแม่งเต็มหน้ากูเลย โอ้โหยิงไข่แม่งทีเดียวตายเลย
For heaven's sake!
อุ้ยเหี้ยแม่งปาหินใส่ อย่าอย่าอย่านี่นี่นี่ยิงใส่แม่ง เดี๋ยวเอาเวทนี้ละ เวทนี้น่าจะแรงสุดละ คือเราต้องใช้เวทไอ้ ที่คล้ายๆอยู่บนหัวอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ยมันปาหินมา ลบปึ๊บโอ้โหแม่งไม่โดน โอ้ยแม่ง เอ้ยโอ้ย ไอ้ไม่ตายแล้วลองใช้เวทไอ้นี้ครับ ไอ้เออเนี้ย ปิ้ว นี่อันนี้นี่
I'm afraid you brought that on yourself.
เรียบร้อย ตัวที่สอง ยักษ์แม่งปีขึ้นมากันแล้ว <laughs> ขยันปีนแม่งใจโคตรสู้ สองตอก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 
Protego! Oh!
ห้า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 อีนี่ยิงใส่หน้า เลขอะไรวะเลขสองเลขสองฮี
Confringo! You will not set foot in Hogwarts!
ล่วง อันนี้เราก็มาถึงตายแฮร์รี่เลยครับ
Harry! Where's the, the Horcrux?
มันมาหาไอ้ฮอคัสครับ
The, the ghost of Helena Ravenclaw. She, she told me the diadem was, was hidden here.
เหมือนด่านนี้มัน จะเป็นคล้ายๆด่านห้องสมุดแล้วมันไฟไหม้หรือเปล่าวะ
I, I can feel it. That's my wand, Potter.
อีไอ้ผมขาวมา
I, I don't think, think so. Its allegiance is to, to me now. You, you want it, you'll have to win it back.
อย่าปากดีว่ะ
Come on, Draco! Don't be a coward!
เล่นแม่งเลยไอ้แว่นแม่ง
Crucio!
เอ้า อะไรวะยิงสองทีแล้วหนี
Watch your back, Potter!
โอเคครับ
We'll be waiting!
ไอ้ด่านนี้ก็ไว้ต่อ part หน้ากันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ
I'm fine, but we'll have to keep an eye out for them.
ไปแล้วครับ